นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัตถามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัตถามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัตถามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัตถามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม